สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อย.ทลายโรงงานเถื่อนสองแห่งฟันไส้กรอก สิบสาม ยี่ห้อไม่มีอย.วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าเภสัชกรวีระชัยนนท์วัชชัยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจจับโรงงานเถื่อนผลิตไส้กรอกว่ากรณีการตรวจโรงงานเถื่อนจังหวัดชลบุรีที่ผลิตไส้กรอกจนทำให้มีผู้บริโภคป่วยนั้นผลวิเคราะห์จากตัวอย่างไส้กรอกที่ผู้ป่วยรับประทานทั้งสี่ตัวอย่างได้แก่พบปริมาณไนเตรตเกินมาตรฐานกำหนด สามสิบห้าถึงสี่สิบแปด เท่าจัดเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดีนอกจากนี้อย.ประสานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ.ทั่วประเทศเฝ้าระวังในพื้นที่โดยตรวจสอบสถานที่ผลิตสถานที่จำหน่ายและแจ้งเตือนภัยให้ประชาชนทราบซึ่งขณะนี้มีจังหวัดที่ดำเนินการตรวจเฝ้าระวังสถานที่จำหน่ายในท้องตลาดเสร็จแล้วหกสิบหกจังหวัดสุ่มเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ไส้กรอกที่มีความเสี่ยงส่งตรวจวิเคราะห์หนึ่งร้อยสองตัวอย่างขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลวิเคราะห์และดำเนินคดีกรณีจำหน่ายไส้กรอกที่ไม่มีฉลากแสดงที่จังหวัดสระบุรีอุทัยธานีและพระนครศรีอยุธยากรณีของจังหวัดสระบุรีตรวจพบเป็นไส้กรอกที่ได้รับมาจากสถานที่ผลิตเถื่อนในจังหวัดชลบุรีส่วนของจังหวัดอุทัยธานีตรวจพบสินค้าที่ฉลากเหมือนกับที่เจอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยเป็นเหตุให้ขยายผลดำเนินการจับกุมโรงงานลักลอบผลิตไส้กรอกโดยไม่ขออนุญาตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกสองแห่งกรณีนี้อายัดสถานที่และของกลางมูลค่ารวมกว่า สี่ล้านสามแสนบาทโดยตรวจจับและดำเนินคดีกับผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ที่ไม่มีอย.จำนวน สิบสาม รายการคือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปตราเคนหมูชีสมีเปลือก สอง ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปเคซีค็อกเทลรมควันไก่มีเปลือก สาม ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปเคซีค็อกเทลรมควันหมูมีเปลือก สี่ ซุปเปอร์ริชไส้กรอกชีสนมมีเปลือก ห้า ซุปเปอร์ริชค็อกเทลรมควันมีเปลือก หก ซุปเปอร์แซ่บไส้กรอกแฟรงก์ไก่มีเปลือก เจ็ด เคนจิฟุตลองชีสมีเปลือก แปด เคนจิฟุตลองรมควันหมูมีเปลือก เก้า ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปเคซี สิบ เคซีหมูยออุบล สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปตรา เอฟ ซี จัมโบ้คลาสสิกมีเปลือก สิบสอง ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปตราริชไส้กรอกรมควันมีเปลือก สิบสาม ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปไส้กรอกไม่มีฉลากนอกจากนี้สสจ.ทุกจังหวัดแจ้งเตือนให้ผู้ประกอบการเพิ่มความเข้มงวดในกระบวนการผลิตโดยเฉพาะขั้นตอนการเติมวัตถุกันเสียและกรณีอย.พม่าเตือนประชาชนห้ามรับประทานไส้กรอกจากประเทศไทยยี่ห้อริชนั้นอย.ขอความร่วมมือให้สสจ.ที่ติดชายแดนเพิ่มการเฝ้าระวังแหล่งจำหน่ายในตลาดชายแดนและเพิ่มการแจ้งเตือนภัยผู้บริโภคให้ครอบคลุมมากขึ้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ